ช่องนี้การันตีสวัสดีจ้า มามื้อนี้เฮามีตำบักแตงยั่วๆจ้ามื้อนี้ ตำบักแตงใส่ขี้ปูเด้อขี้ปูมาจากบ้านพุ่นน่ะ ขี้ปูมาจากบ้าน มีมาอีกแล้ว หัวตะไปตลาดหัวตะมาไปพ้อโครงไก่ เอามาย่าง สู้กันกินคือเก่านั่นแหละจ้ามา มาพี่โยมมาเขามากินนำกัน
กินต้านโควิด
เออมากินต้านโควิด โอ้ยเจ้ากระเบื้องพี่พัก ถือกพักอยู่นี่พี่ เอานี่ กินจังไรล่ะเฮ้อกินมือกันติ
ซ่อนหลังจังในน้ำ
เออ ว้ายั่วๆจ้ายั่วๆพี่น้องมามากินนำกันอือ
พี่น้องป้องฝ่ายมาเด้อ
แฮบได้ขี้ปู ขี้ปูมาจากบ้าน อืม เด็กหน่อย เอิ้นแล้วให้ออกมา อืม มามามา
กินแต่แซ่บแต่ควัก
อืม อืม เนี่ย ย่างโครงไก่หัวละสุก อืม อืมคือย่างหนูนี่ อ๋อ ผู้ใดอยาก ขึ้นหอดบ้านว่าอยากกินย่างหนูย่างโครงไก่กินนั่นคือย่างหนูเนี่ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหายัง
ตักสมผักอยู่
อ๋อ มา
หาถ้วยคนก่อน
อืม ค่ะ มันเป็นหมักแตง มันเป็นน้ำ อยู่กับหลายคน สิบสามคนตกงาน อืม อ้าวค่ะจำ เฮ้ยขอบคุณ
เป็นจะแซ่บบ่อดใจบ่ไหว
อืม เจ๊บอกกินเจ๊
กินข้าวแล้วมาเจ้า
เอากินของไม่เท่าอืมน่าบอกให้ทายฮะ หาบ่ไหว
นั่งมึงก็อิ่มมาละกินแต่แซ่บปานนี้
อืม มันก็ มันก็บ่เคยกินแหละเนาะ มันกินนำกันเบิ่งได้อพี่น้องเออ จับมาเบิ่งข่อย แซ่บ อืม เฮ้ย ต้องกูบ่มันนั่งกินกันไปเด้อ
ว้ายเจ้าของผู้เดียวเลย
อืม อืมโครงไก่ย่าง คือแล้วกับย่างหนู อืม
หอม
อืม อืม แฮน อืม ก็โครงไก่ก็คือโครงเหรอเนาะอยากกินกระดูก อืม อืม มาเด้อ เป็นไงพี่
แซ่บ
การันตีได้ปะ
ได้อยู่
อืม อืม ครับ
กินผักหลายๆกันโควิด
เพิกพักตัวเนี่ย เพิกข้าง
อย่ามองหน้าซื่อๆกินใช่ไหม
เออ
เงืด
อืม
แซ่บน้ำก็กินใช่ไหม
ยั่วยั่วเฮ้ยยั่วยั่วยั่ว
มาไหม
อืม
อีกแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอ้า แซ่บเลยบ่สดเลยบ่
เอาสดเลย สดเลยสดเลย อืม โครงไก่ ลูกนี่กินโครงไก่เอาไม่ต้องไปกินดอกอันนี้มา
อืม
แซ่บเป็นยังไง
นัวเลิก
นัวเลิก
เอา เอา
ใส่ขี้ปูน้ำ
อ๋อ
เพิ่งล้างหน้ามั้งหันนี่
อืม
เช็ดหน้าออกแล้วเพราะว่า
ใส่ขี้ปูน้ำ
ว่าจะอาบน้ำใส่ขี้ปูดเลย
อื ม เออ
โอ้ยอยากเด้
ฟังแต่ว่านัวเลิกนะเนาะ
อืม อยากอยู่ฟังทางเสียไล่ๆใช่ไหมได้ไหม
อืม
ไป
เกิดอะไรได้งั้นนี้
นะ
เสียบ่ไล่เออเสียไล่เอ็นบ่กินกะ
อืม
มีสอนบ่
แม่
เอาไว้ก็ได้ เอาขึ้นหน่อยแท้
จังหวะ
โอ้ยมันแสบเนาะของแสบเนาะ
จำหน่อยโฮ้ย
ของแซ่บมาซาหลายเบิดก้อนตั้งน่ะ
อันนี้หน่อย
ทำแกง
แต่เคี่ยวเบิ่งลงไปจะเป็นหยังเพียข้าวปุ้นพี่กับเจ้าลงไปกับตำเพื่อกินกับข้าวปุ้นบ่ได้ว่าตำนี่
อืม
เพราะว่าคันตำใส่กันมันหล่นโคก รู้ว่า เห็นว่าขันใหญ่กันเห็นบ่น่ะ
อืม
รสอะไร อืม
แม่น้อย
อืม
เอาเมียน้อย แซ่บบ่
รับได้
แซ่บจ้ามาทำมา
ใส่มือได้บ่แม่น้อย
ได้ โอ้ย
อื
ก็เจ้าบ่ก็เจ้าก็สิบ่ฮีบ่ตีบ่เฮาดอก
ม
ซับศอกซะล่ะ
อืม
ซับศอกไอ้
แม่น้อย
นมเปรี้ยวเด้อ
อืม เห็นบ่
อืมแซ่บ
มันต้องเอาซั่วใส่เข้ากัน
ตัวใส่เข้ากัน
อืมซั่วใส่เข้ากัน
เมื่อวานเนี่ยแซ่บๆเพื่อกับบ่มากินกับฉัน
เห็นปะ
อืม
กูห่วงเล่นแต่เกมเมื่อวาน
งอมแป๊บอีก หนึ่งฟาง
อื
อื
ม
มถ้ามันแซ่บสมชื่อแท้วะ
อืม การันตียังวะ
แซ่บได้จ้ะแซ่บ
แซ่บอีหลี
อืม
ช่วงไก่
อึ๊บเอ้าโค้งหาหยังบ่ออกนำคนอึ๊บ
ดีดใส่หน่วยตา
มาบ่ยอมออกเลย
ว่าตีกันให้ได้เด้อ
แซ่บแซ่บน้ำหูน้ำตาแตกว่าแมนข้องไก่ดีดใส่หน่วยตา
แต่บอกพริกเดียว
อึบอึบมันดิอึบ
อึ บอึบมึงอึบไปดิ
ดิ่งดับลงมาเลย
อืมเอาสิละก็อยู่กันทั้งสี่ละจ้ากินไปคุยกันไปม่วน
อืม
มันหลายคน
อืมหลายคนอยู่นะจ๊ะเนาะ
อีกเป็นเดือนจังสิได้เฮ็ดงาน
บอแม่นดอก
แม่นบ่ลุง
ประกาศออกมาเดี๋ยวบ่เลย
แม่นบ่ลุง ไก่ลุงเดี๋ยวมันไปมา
อืม อยากทำงานแล้วอ่ะ
พี่
แต่มันกินกระดูกได้ที่กินอยู่
อืม
เพราะว่ามันสิอดกินแล้ว
โอ้ยไก่กับมักนัวคักให้ไหม
นัวบ่
อืม
โอ้ยการันตีเนาะ
การันตี
เกือบทุกอย่าง
ฝากทุกอย่างการันตี ฝากเลยด้วยจากการันตี เฮ็ดหยังก็การันตีเบิด ข่อยชวนผักข่อยไปดูน่ะ แม่ค้าก็ว่าม่วนม่วน
ม่วนเขาว่าของไหนม่วนน่ะ
อันบ่น่าบูดใส่ข่อยน้ำยิ้มน้ำเราว่าดี
ก็จะรู้เรื่องกันใบเลยหรือเปล่า
ผักซี่นี่ก็สามกำห้าสิบบาทอืมมันให้
ยายแก้วทองกันปะ
อืมคนเวียดนามไหม
จะจอยอยู่บ่
อืม
คนเวียดนามขายอยู่ฟังหัน
จอย
เป็นไงสัวใส่สิงคโปร์ล่ะ
ยับ
เออ กินกินแต่ไม่รั่วเลย
ให้เส้นพอดี
อืมเพี่
บ่เผ็ดแห้ง
ไอ้บ่ เส้น
เอาอย่าง
มันบ่เผ็ดแห้ง
เส้น
มันจะข้าง
มันไว้เหรอพี่
มันตั้งใส่ ใส่เลย อืม
กินหลายๆคนมันก็แซ่บนะมามา มากินน้ำกัน อืมเอาย่านมันย่อยเสียข่อย
เอาเสร็จมาเสร็จมาแบบนี้นี่มาเลยยาย มาจวดมาจาดมาตุ่มมาโฮม
อืม
บัดสิว่าเขากินอยู่บักโดนบ่มาอันผู้เสียเท่ามาละเบิดเร็วเร็วบัดสิว่าซะเด้
อืมบ่เบิดเร็วดอก โอ้แซ่บเลย พี่โจก็ซั่วๆเอาตักนุ่งเฮ็ดตักให้เราแน่
บ่ตักเอาดอก เฮ็ดก็เฮ็ดตัว
อืม ขวนเห็นบ่
มีเสียงแซกอีกแล้ว
พูดน่ะมันอยู่ผีเด้ผีหาว่าหลายเพีย
เสียงแซก
เออเพีย
อืม
เขาเจ้าสร้างตึกเขาเจ้าหยุดคือกันล่ะกับเนี่ย
เขาสั่งตึงเขาสั่งแล้วกินจ้ะ
เขาสร้างแนวกิน เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นเขาก็เฮ็ดอันนี้เอาเนาะ <laughs> อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตารางนะ <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เทิงๆบ่ข่อยอยู่ตารางบ่ต้องเข้าใจผิดดอก <laughs>
อายุถึงน้องอยู่ตารางเอออ้าวเมียนมานอกบ้านนี่เนาะ
มาล่ำซ้ำแซ่ไปละภาษาบ่ข่อย
น้ำอย่างนอกมีนี่คือสูตรทางมือ
อืม
<laughs> หยาด มันย่อย
อืม
อืม
แซ่บ
ข้อเลิก จนเขาปุ้น
เส้นกระปุ้น <laughs> แต่เส้นกระปุ้นก็ยังนัวเลิกเจ้าคิดเบิ่งเอา
คอเลิก
อืมเอาว่าข้อเลิกเด้ออ่ะ
เสียงกระปุ้นมันไหลลง
อืม อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บปิ้งไก่
แซ่บแซ่บไก่ข้องไก่ย่าง
ผู้ใดมักในการเรื่องนิยม
อ๋อการันตีเฮ็ดเองยังว่ากันยังว่าการันตี
อืม การันตี
ช่องนี้การันตีเลย
โอ้ ฮักเมียหลวงคัก
ดีดเข้ากลุ่มตาแล้วเลย
รักซะ นอนเนี่ย อืมเห็นกระดูก
มาร์กไว้แล้วก็ไปตลาด
อ้าสุดยอดเออนัว
เออเฮ็ดได้สารพัดคันสิเฮ็ดหยังการันตีน่ะเออ
คัน คันกินแต่เนื้อไก่มันก็บ่แซ่บ
การันตีอ่ะคันตั้งใจสิเฮ็ดหรอก
เพื่อนมึงนักจักโล
ฝากติดตามนะเด้อจ้าช่องนี้การันตีฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันเป็นกำลังใจให้กัน
นี่ไงเพื่อน จานอะ เจ็ดสิบ
พ่อจะให้มีน
เจ๊
พ่อจะให้มีนแห้งลุกขึ้นมา
คนธรรมดา
เฮ็ดสู่เฮ็ดให้เบิ่งต้านโควิดเนี่ย จนนี้ก็ท้อแท้แล้วล่ะกับอัน เรื่องเกิดเฮ็ดงาน
นั่นได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดงานนั่นได้เฮ็ดมันข่อยเบื่อข่อยก็คือหยังเฮ็ด ข่อยยอมรับว่าข่อยเซ็งเขาสั่งข่อยบ่ลุกมานั่งเฮ็ด คลิปดอก สองเดือนแล้วแต่แรกๆข่อยก็คือบ่คือเฮ็ดว่าซั่นอันน้องอยู่นำถาม
คือบอก
คิดบ่ออก ไปนอนเบิ่งแต่เขาเจ้ากินไหล
เห็ดแม่ง
อันก็เลยเฮ็ดซื่อๆเนี่ยเฮ็ดซะอึ
เฮ็ดบ่กันเฮ็ดให้มีหมู่มาคอมเมนต์มาเว้านำกันล่ะ
เออมาเว้ามาคุยกันมาแชร์ว่าหมู่เจ้าอยู่ประเทศนั้นอยู่บ้านนั้นอยู่ไทยนั่นอยู่จังใดกินจังใดบ่ได้เฮ็ดงาน หมู่ข่อยกินจังซี่ล่ะ ไก่ก็บ่ได้กินตัวเป็นตัวดอกคือโค้งมากินเอา
บ่มีเงิน
<laughs> กับพ่อซื้อกินได้นะโครงไก่มันกระถุงละตีเป็นเงินบ้านเฮาถุงละยี่สิบบาทจ้า
เหรอ
อืม ตีเป็นเงินบ้านเฮาถุงละยี่สิบบาทได้สามโค้ง สามโค้งยี่สิบกับพ่อพ่อหรือว่ากับบ้านเฮาเนาะ
พอๆกัน
พ่อป่ะ
อืม
อืม เอาละเอี่ยมพี่น้องเดี๋ยวไว้คลิปใหม่เนาะ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ฝากซับตะไคร้ให้ด้วยจ้าแค่นี้ละจ้า
กรุณากดแชร์กดไลค์กดสับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนะคะ